พยาธิร้องเลยเหรอเพิ่งเคยเห็นว่าพยาธิร้องแล้วเนี่ย พ่อ เพิ่งเพิ่งเพิ่งเกิดมาเพิ่งได้ยินว่าพยาธิห้อง
ไม่ว่าจะไปนั่งรถไฟก็จนหมดเที่ยวแล้ว
อ่าจะไม่ได้ พี่แม่
รถไฟออกประมาณโมงกว่า
มันออกตลอดเวลาเลยรถไฟเดี๋ยวจะ
สามโมงไม่ได้ออกจากบ้าน
เจ้าของบ้านยังแต่งหน้าไม่เสร็จ
พาไปนั่งรถไฟนะคะ
หมดเลย
เลย
ฮะ
หมดเลยวันนี้ความหวังพังทลาย
ฟังทำไม
เอาก็พังแล้ว
ยังไม่ฟังไปนั่งตอนนี้ก็ยังไม่สาย มันนั่งได้ตลอดเวลาแม่
โอ้เขาก็จะเปิดขายเนาะสวยเนาะ
แม่เราถ่ายคลิปให้เขาไลฟ์
เอาถ่ายคลิปเลยนุ่น
เราถ่ายคลิปให้เขาไลฟ์
ตรงนี้นะคะเจ้าของลูกสาวเขา
มื้อเช้าเอ้ย อะไรนะมื้อแรกที่สุรินทร์ไงแม่
ลูกสาวอะไรนะ
มือแรกที่
สวัสดีค่ะคุณอะไรนี่
เออใส่
คุณอะไรนะแม่
หืม
มาคนแรกเลยนี่
อวตารไร้นาม
อวตาร นี่นะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะพาไปไปปราสาท
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมอยู่กับไป
สวัสดีค่ะเอส
เช้านี้ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
อยู่หน้าปราสาทศรีขอรภูมิ
เราก็จะมานะ breakfast นะฮะทานมื้อเช้านะครับ ตรงนี้คือร้านน้องใหม่ส้มตำรสแซ่บนะคุณผู้ชมนะฮะ อยู่ตรงข้ามกับ
ปราสาท
นี่นะฮะ ปราสาทศรีขอรภูมินะครับ เป็นร้านข้าวที่แบบ
คุณรำไพสวัสดีค่ะ
มานั่งทานข้าวแล้วก็ชมวิวปราสาทไปด้วย
จะพามาสิไอปราสาทนะคะแต่ว่า
โอ้โห ในประเทศไทยเนี่ย
อ่า หิวข้าวก็เลยจะกินข้าวก่อนแม่ออฟ
มีร้าน มีร้านข้าวข้าว เห็น
ไม่กลับเลย <laughs> แม่เขาถามว่าแม่ออฟไม่กลับเหรอ ใช่ไหมนี่
โอ้ยังไม่ได้กลับค่ะ
แม่ไม่ได้กลับง่ายหรอกค่ะแม่ออฟต้องอยู่หลายวันค่ะ
เช้ากันก่อนนะฮะ
ดูกับเสือพาไปด้วยนี่นะคะ
เราก็สั่งไก่ทอดนะครับผม
นี่คู่คู่นอนเขา
พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
แล้วก็ตำถั่ว
นะไม่ได้นอนเด้อ
อ่าพ่อพ่อนิ่มนอนกับเสือพาไปแม่ออฟนอนกับยาย
ไม่ได้ถึงสุรินทร์เลย
เมื่อคืนนี้นอนอยู่บ้านยายสมรนะฮะ พี่เสือนอนกับพ่อเปาแม่ออฟนอนกับยายสมรแต่คืนนี้
คืนนี้จะไปนอนอยู่ที่ นู่นแหละ
นี่นะคะอาหารเช้า
เราจะเปลี่ยนที่นอนแล้วเนาะ
ไม่ยายจะแอบถ่ายคลิปได้ไหมแม่ถ่ายคลิปเสียงกลน่ะ
ตำถั่วน่ากินจังเลย
งู
ชิมก่อนชิมก่อน
กลใครกล
ทั้งสองทั้งนี้กันด้วย
ชิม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 โอ้ยตำ
อันนี้แข่งกัน
บ่
ถั่วน่ากินคุณผู้ชม
เสือพาไปกับอีพ่อแข่งกัน
เป็นตาแซบเป็นตาแซบ
บ้าพ่อบ่ได้แข่งหรอมั้ง
เออแข่งกันนะ
นี่นี่นี่ดูดูดู
เอาเพื่อนกิน
สูงสวยนี่เอาออก
หนึ่งสองสาม
เอาออก
อือหือ
โอ้โห
อืมอร่อยจริงๆ
ฮะ อร่อยจริงๆนะ
ตำถั่วอร่อยมาก เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
พอไหมคะค่ะ
ข้าวเหรอคะพอพอ
อือหื อ
เดี๋ยวถ้าทานข้าวเสร็จจะไปชมด้านในของแกมีหมดเลยนะ
รส
มีทุกอย่าง
ตั้งแต่
แล้ว
เลย
เสื้อ
ก็ตามด้วย
นะคะ
ตะกร้าผ้าไหมโอ้ยมีหมดเลย
ไก่ทอด
ร่มด้วย
มีทุกอย่างเลย เดี๋ยวยายจะแปลมาให้ดู
เป็นของโอท็อปของ
อือหื
เป็นของโอท็อป
สุรินทร์ค่ะ
อ
สุรินทร์นะคะ เพราะว่าเขาทำงานเกี่ยวกับโอท็อปใช่ไหมแม่
รู้ไหมว่าโครงไก่ส่วนที่อร่อยที่สุดคือตรงนี้นี่
หืม
นี่นี่
ส่วนไหน
อืม
ตูดวะ
มันเป็นอะไร ไอ้ก้อนเนื้ออยู่ใต้โครงอ่ะใต้ซี่อ่ะ
อื
อืม
ม
เรียกเนี่ยเรียกอะไรไม่รู้แต่ตรงเนี้ย
ต้องตูด
อื้อหือ
นี่นะคะ
อือ
ตูด
อร่อย
เขามีไอ้นี่ด้วยนะแม่นี่
นี่นะฮะ
มีร่ม
นอกจากนี้ความพิเศษของร้านนี้คือ
มีร่มผ้าผ้าขาวม้า
ร่ม ผ้าผ้าขาวม้า
สินค้า ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
เนี่ย เนี่ยผ้าขาวม้าด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าลูกสาวเจ้าของร้านเนี่ยทำงานอยู่ที่
สวยด้วย ไม่เปียกนะข้างในก็มีกัน
พมนะฮะ
ยู วี ด้วยนี่มียูวีด้วยนะแม่
กระทรวงพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์
กันความร้อนได้ด้วยนะ
มายกขึ้นมามาใส่มากั้งหน่อย
จะเหมือนกับที่พี่เสือไปทำงานโอท็อปอยู่ที่
สวยไหมคะแม่
อืม
มหาสารคามตอนนั้นเลยนะนี่ต้องความผัวเมียมากๆนะคุณผู้ชม
มีแสงกันยูวีด้วย นี่นะคะ เอฟ ซี ผ้าขาวม้า
โอ้นี่นะคุณผู้ชม
เป็นแสงมีแสง นี่นะคะ โอ้ยสวยแม่อะไรนี่ก็สวย
นี่นะ ร่มผ้าขาวม้าสวยจริงๆ
แม่อะไรนี่ก็สวยแม่ขายเอาสิแม่
สวยทุกลาย
เนี่ยสีนี้สวยเนี่ยดำแดงอะสวย
สวยทุกลายนะคะ เอฟ ซี นี่
อันนี้ก็เป็นขาวส้มนะ นะครับ
อันนี้ก็สวย ข้างในมีกันแสง ยู วี ด้วยนะคะ กันความร้อนนะคะ
ฝนตกมันไม่เปียก
เป็นผ้าขาวม้า
ข้างในกัน
อ่าสามร้อยเท่าไหร่นะ
สามร้อย
สามร้อยถ้วนนะคะ อันหนึ่งสามร้อยถ้วน เป็นผ้าขาวม้า
จืบก่อนแล้วแม่ก็ไปให้มันจบคลิปก่อนเด้อ
เออ ไป นู่นเสือเขาไปพูดอะไรแล้วนะคะ
นี่นะ
ข้างในก็จะเป็น
ที่ใส่พวงกุญแจนะน่ารักมากเลยคุณผู้ชม
มีมี
เป็น
ดูนะ
ตะกร้าหวายด้วยนะคะ
ตะกร้าหวาย ตะกร้าหวายของ